สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับโอเคพี่เร่งทำให้นะเพราะว่ามันเหลือประมาณสัก2สัปดาห์สุดท้ายนะโอเคนะอ่ะแน่นอนใครที่ยังไม่ได้เล่มหมากรุกไปเอานะครับเล่มหมากรุกจะเป็นตัวบอกว่าบทไหนควรเก็บบทไหนที่มันยากนะครับยากก็คือควรเก็บหลังๆถูกไหมประมาณนั้นไปขอได้นะมีครบทั้ง7วิชานะพี่เอามาจากตัวของ MyTCAS นั่นเองนะครับแล้วก็ปรับประยุกต์ให้มันดูง่ายขึ้นอ่ะประเด็นของวันนี้คืออันนี้น้องๆนะครับก็คือเห็นน้องบอกว่า เขาประกาศว่าปีนี้เด็ก68นะครับสามารถนำข้อสอบ A Level กลับบ้านได้นะครับแล้วคำถามคือถ้าเอากลับบ้านแล้วมันจะมีผลอะไรอ่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันมีผลกระทบหรือส่งผลต่อข้อสอบหรือตัวน้องๆอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะกลับได้แน่จริงเหรอนี่พี่ยังไม่รู้เฮ้ยมันกลับได้จริงว่ะวันนี้เราจะมาลองลุ้นกันครับว่าปีนี้เป็นปีแรกกลับได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะแล้วก็พี่ก็เจอแล้วน้องที่ได้เชื่อมโยง100 เต็มนะครับประเด็นก็คือ พี่ได้คุยกับน้อง เชื่อมโยง100 เต็มแล้วก็ถามเทคนิคว่าน้องทำอย่างไรถึงได้100 เต็มครับมีเพื่อนๆอยากรู้กันมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่ในคลิปนี้ด้วยแหละเดี๋ยวพี่แปะไว้ให้แล้วก็7วันสุดท้าย วางแผนอย่างไรนะครับในการสอบตัว A Level เนี่ยมา ขอ4ประเด็นแรกก่อนเลยถ้าเอาข้อสอบกลับบ้านได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับน้องๆครับ ฟังตามพี่นะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับน้องๆครับคิดตามครับ ถ้าวันนี้เราสอบแล้วเราเอาข้อสอบกลับบ้านได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องจะรู้ผลเลยครับ รู้ผลเลยว่าได้หรือไม่ได้รู้เลยว่าทำถูกกี่ข้อรู้เลยว่าเกิน30หรือเปล่านะครับทำไมนั่นหรือเพราะว่าข้อสอบที่น้องได้กลับไปครับพี่ติวเตอร์เขาจะเฉลยกันในวันนั้นเลยจริงๆติวเตอร์มีตั้งหลายสำนักใช่ไหมเขาจะเฉลยกันวันนั้นจริงๆอันนี้พี่พูดจริงนะของสำนักไหนและแน่นอนพี่ว่าน่าจะเต็มไปหมดใน Twitter หรือใน X นะครับประมาณนั้น เพราะฉะนั้นน้องที่สอบแล้ววันแรกอย่าเพิ่งเข้าโซเชียลนะเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อจิตใจสอบให้เสร็จ2วันก่อนครับอันนี้คือกรณีที่ได้ข้อสอบกลับบ้านจริงๆนะพี่ยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะให้จริงหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนั้นนะครับอ่ะอันที่2ครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือข้อไหนที่มันเป็นข้อสอบที่มันกำกวมหรือว่ามันไม่สมเหตุสมผลเนี่ยแน่นอนว่าจะเกิดการยื่นขอพิจารณาเยอะแน่ๆนะครับถ้ามันมีกำกวมเยอะนะพี่ก็ไม่รู้ว่าข้อสอบจะกำกวมหรือเปล่าถ้าเขากำกวมเยอะพี่ว่ายื่นจริงมันมีน้องยื่นนะหรือไม่ก็อาจจะมีพี่ติวเตอร์ที่เขาบอกว่าข้อนี้มันกำกวมแต่อาจจะมีน้องยื่นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดข้อที่3ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะน้องๆใช่เพราะนั้นข้อสอบเนี่ยอาจจะซับซ้อนมากไปได้แล้วน้องๆนะครับซับซ้อนโดนยื่นนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ถ้าซับซ้อนแล้วมันสมเหตุสมผลมันไม่ได้เกินหลักสูตรอันนั้นก็ไม่มีผลนะก็คือยื่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้นก็โอเคก็ถือเป็นความฉลาดของคนออกข้อสอบนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องออกข้อสอบให้มันแบบชัดเจนแล้วก็ไม่เกินหลักสูตรนั่นเองนะครับอะไรที่มันกำกวมอย่างเช่นปีที่แล้วเขาลืมให้นี่มาเลขมวลอิเล็กตรอนอ่ะประมาณนั้นนะปีนี้จะลืมไม่ได้นะครับมันอาจจะโดนยื่นแล้วเดี๋ยวท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นข้อฟรีนะน้องๆนะข้อสอบอาจจะซับซ้อนไม่ได้แล้วครับต้องตรงไปตรงมานั่นหมายความว่าความซับซ้อนของข้อสอบเนี่ยในปีนี้ปีเด็ก668เนี่ยครับมันน่าจะน้อยลงหรือว่าอาจจะน่าจะน้อยลงกว่าปีก่อนหน้านั้นนะครับดังนั้นข้อสอบปีนี้พี่สันนิษฐานนะอาจจะง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นจริงๆอาจจะง่ายขึ้นนะน้องคนไหนที่แบบเห็นแล้วรู้สึกยิ้มใช่ไหม ง่ายขึ้นง่ายขึ้นมันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะน้องๆง่ายขึ้นก็คือมันอาจจะเฟอร์ ประมาณนั้นแต่ง่ายขึ้นมันก็ช่วยให้น้องเนี่ยสามารถทำคะแนนได้ดีขึ้นนะครับประมาณนั้นสามารถสู้กับคนที่เขาทำข้อยากๆได้นะประมาณนั้น อ่ะ สรุปเลยแล้วกันครับปีนี้ข้อสอบอาจจะง่ายขึ้นนะครับและวัดกันที่ความเร็วน้องๆ ความเร็วนะครับใครไวเอาไปนะครับดูจากแนวโน้มพี่ว่ามีความเป็นไปได้เยอะนะที่ปีนี้จะคะแนนข้อสอบง่ายขึ้นเมื่อลองดูแล้วอ่ะแนวโน้มเพราะว่าขนาดความถนัดแพทย์มันยังเป็นไปได้เลยความถนัดแพทย์ปีนี้เนี่ยตัว part ชาวนะเป็นอะไรที่ง่ายสุดในรอบแบบ10 ปีที่ผ่านมานะคือค่อนข้างง่ายคือตรงไปตรงมาวัดกันที่ความเร็วเพียงแต่ว่า ตัว part ของไอตัว จริยะเอ้ยไม่ใช่ของภาษาไทยอ่ะในชาวอ่ะโจทย์มันยาวครับปีนี้อ่ะใครไวเอาไปเอ้ยใครทำได้ไวได้ไปนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นน้องๆครับการที่เราจะฝึกโจทย์ได้เร็วนั้นเราก็ต้องลุยโจทย์ไวๆนะมาสรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าเอากลับบ้านได้จริงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสรุปได้4ประเด็นนี้เด่นๆเลยนะครับ1ข้อสอบจะยากมากไม่ได้ครับนั่นหมายความว่าวัดกันที่ความเร็วน้องๆถ้ายากมากหรือว่ากำกวมเนี่ยแน่นอนจะมีน้องโดนแย้งใช่ก็จะมีแย้งแหละ อันที่2ครับโจทย์กำกวมหรือเกินม.6 เนี่ยเกินหลักสูตรไม่ได้แล้วครับจะใช้ลูกเล่นเกินหลักสูตรไม่ได้แล้วใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกินกับหลักสูตรหรือกำกวมหรือว่ามันไม่ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นข้อฟรีไปนะครับน้องๆอาจจะได้แจกข้อฟรีเยอะหน่อยนะปีนี้นะครับอ่ะต่อมาครับวัดกันที่ความเร็วไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัวเชือดเฉือนน้องๆใช่เพราะฉะนั้นใครทำได้ใครทำไวเอาไปนะคนที่ฝึกโจทย์เยอะได้เปรียบนี่บอกเลยโอกาสเป็นของน้องที่ฝึกโจทย์เยอะนะครับฝึกโจทย์อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ถึงแบบโจทย์ยากแต่ว่าแบบฝึก แนวคิดให้คิดเร็วอ่ะ จะได้เอาไปนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนไหนที่แบบฝึกโจทย์อยู่นะครับพยายามฝึกฝนวิธีว่าเฮ้ยถ้าเจอรอบที่2อย่างเงี้ยเราควรจะยังไงข้อสอบมันต้องการวัดอะไรนะครับเราสามารถตอบได้ตรงประเด็นเลยไม่ต้องเสียเวลาคิดนานนะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้คือโดยล็อตแรกนะครับใช่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นปีนี้น้องๆสู้ๆนะครับโอกาสมาถึงแล้วข้อสอบอาจจะง่ายง่ายกว่าปีที่แล้วก่อนนะใช้คำว่าอาจจะนะประมาณนั้นอ่ะฮะแต่เราก็ต้องฝึกแบบยากๆไปด้วยใช่ไหมเผื่อเขาแบบบิดใช่ไหมประมาณนั้นประมาณนี้โอเคอ่ะมาแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือน้องคนที่ได้100เต็มนี่ น้องคนนี้ครับอ่าฮะก็จริงๆเขาก็ทักมาปรึกษาพี่นะพี่ครับผมได้คะแนนแบบทบประมาณนี้ ยังไงดีครับโอเคน้องจ๊อบนะครับเขาอยากเข้าหมอใช่แล้วเขาก็ขอตารางไอ้พวกนี้พี่ไปแล้ว ใช่ปกทองเล่มหมากรุกแล้วก็เล่มส้มได้ไปครบเรียบร้อยแล้วครับพี่ก็ถามน้องได้ความถนัดแพทย์เท่าไหร่ก็น้องเขาได้เท่านี้ครับ226นะประมาณนั้นแต่ไอ้226เนี่ยโอเคก็ถือว่าโอเคแล้วใช่แต่พี่สะดุดตาตรงนี้นิดหนึ่งเนี่ย100เต็มครับ100เต็ม น้องจ๊อบครับได้เชื่อมโยง100เต็มนะมีเทคนิคจะส่งต่อเด็ก69หรือเด็กรุ่นต่อไปไหมครับมีบอกสั้นๆได้นะครับ น้องเขาพิมพ์บอกให้พี่ครับสำหรับว่าเชื่อมโยงอยู่ที่ความชำนาญมือเลยครับใช่เราทำหลายบทก็คือน้องเขาทำหลายบทนะแล้วมันจะรู้สึกแนวโอเคนะแนวที่เขาต้องการแล้วก็รูปแบบที่ต้องการให้โยงครับมันเหมือนทักษะที่ต้องอาศัยชั่วโมงบินพอสมควรโอเคก็คือเหมือนกับว่า เหตุผลที่พี่ลองคุยแล้วนะว่าที่แบบน้องน้องคนนี้เขาแบบว่าพุ่งพี่ใช้คำว่าพุ่งถูกทางแล้วกันนะก็คือเขาลองจินตนาการว่า คนออกข้อสอบเขาต้องการอะไรครับ ใช่คนออกข้อสอบเนี่ยอยากจะวัดอะไร ข้อสอบเนี่ยเขาอยากจะวัดอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลองพุ่งทางแล้วก็อันไหนที่ลองพิจารณาแล้วมันดูแบบไม่สมเหตุสมผลเนี่ยก็โอ้ไม่โยงประมาณนั้นนะครับโอเคนะเดี๋ยวจริงๆมันมีที่คุยเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวพี่ค่อยไปทำให้น้องเด็กรุ่นเด็ก69รุ่นต่อไปและรุ่นต่อๆไปนะประมาณนี้เอาเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับขนาดน้องเขาได้คะแนนแรงเขาก็ยังถามเลยในสุดๆที่ผ่านมาควรทำอะไรนอกเหนือจากทบทวนปี64แล้วก็ถึง67ครับมีข้อสอบตัวไหนแนะนำหรือทำทริคยังไงในช่วงสัปดาห์ยังไงดีครับประมาณนี้นะครับอันนี้เขาก็ขนาดเขาแบบคะแนนก็200บวกใช่ป่ะเขาก็ยังกังวลในเรื่องของการสอบ A level เลยครับพี่ก็ให้คำแนะนำไปแล้วครับฝึกทำให้ครบครับแล้วก็เนี่ยให้ลองวิเคราะห์แนวโจทย์ใช่ว่าข้อสอบเขาต้องการสื่ออะไรประมาณนั้นนะครับก็จะดีเลยก็คือลงในไอ้เล่มผีเสื้อที่เป็นรูปสมองอ่ะน้องๆช่วยได้เยอะนะครับใช่ชอบถามแนวไหนนะครับแล้วก็ได้คำตอบไวที่สุดนะครับใช่อ่ะฮะน้องเขากังวลเคมีกับสังคมนะครับ ได้226ถือว่าดีไหมน้องคนไหนที่ยังไม่ได้เริ่มแตะสังคมมีไหมเนี่ย เริ่มจับได้แล้วนะครับ <laughs> โอเคน้องเขาก็ลงไอ้คอร์สลุยโจทย์ของพี่ไปด้วยเพื่อว่าช่วยประหยัดเวลานะประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือตารางอ่านของเขา เขามาให้พี่ช่วยดูก็โอเคนะตารางแน่นนะครับถ้าเราฝึกวินัยได้โอ้โหพี่ว่าน้องแบบวินัยดีนะครับโอเคพี่ก็เดี๋ยวไอ้ตัวสังคมกับเคมีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกในคลิปนี้แหละครับว่าเราควรในบทไหนจริงๆพี่บอกน้องก็เป็นเรารอบหนึ่งนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเราลองฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้โอเคอ่ะ ผ่านต่อครับอ่ะอันนี้จะเป็นคำถามโอเคเดี๋ยวเรามาตอบกันนะน้องๆโอเคน้องก็มาต่อนะครับโอเคนะมาเดี๋ยวพี่พูดคำถามก่อนนะอันนี้เป็นคำถามที่น้องๆทักพี่มาเยอะอยู่นะช่วงนี้เนี่ย ไลน์ก็จะเด้งเยอะเป็นพิเศษอ่ะอย่างแรกก่อนเลยครับคำถามก็คือมันไม่ทันมากๆเลยครับพี่เนื้อหายังไม่จบเลยอ่ะแล้วแบบมันเหลือเวลาแค่2สัปดาห์เนี่ยหรือสัปดาห์เดียวเนี่ยเราจะยังไงดีนะครับโอเคเดี๋ยวพี่มาตอบนะครับอ่ะต่อมาก็คืออันนี้คือเป็นปัญหาที่น้องๆหลายคนเริ่มเจอแล้วนะแบบน้องที่แบบไม่เคยสัมผัสโจทย์จริงเลยครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือ ทำโจทย์จริงไม่ได้เลยอ่ะเครียด ข้ามตลอดเลยประมาณนั้นเราจะแก้ยังไงดี อันที่3นะครับ มีภาวะไหนน้องคนไหนเป็นพี่เห็นเริ่มมีบางคนเป็นใช่ไหมเครียดจนทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็อ่านแล้วมันไม่เข้าหัวเลยครับอ่านแล้วมันก็เครียดกลัวไม่ทันแล้วก็ท้ายที่สุดไปก็คือที่อ่านไปแล้วก็จำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับประมาณนั้นอ่ะ <laughs> เยอะมาเยอะอันที่4โอเคฝึกโจทย์แล้วใช้เวลามากกว่าที่คิดนะครับอ่ะไหนน้องคนไหนเป็นที่แบบว่าตอนแรกกะจะ1วันนี้ต้องเก็บบทนี้ปีนี้ให้หมดแต่ไปมาใช้เวลา 2-3 วันกว่าจะจบนะครับมันใช้มากกว่าที่คิดใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันที่5ก็มีเหมือนกันที่แบบว่าเพิ่งสอบนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องๆสอบที่โรงเรียนเสร็จนะหลายโรงเรียนสอบเสร็จสัปดาห์ที่แล้วหลายโรงเรียนจะสอบเสร็จในสัปดาห์นี้นะใช่เพิ่งสอบที่โรงเรียนเสร็จไม่รู้จะเริ่มยังไงดีจะทำยังไงดีคะเหลือเนื้อหาอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็อันที่6หนูได้ซิ่วใหม่แน่ๆเลยครับพี่หนูแบบไม่ทันแน่เลยอ่ะมาเราจะมาตอบคำถามอย่างรวดเร็วนะครับน้องๆเอาแบบตรงประเด็น ให้เร็วที่ให้มากที่สุดนะครับเริ่มอย่างแรกก่อนเลยครับไม่ทันมากๆครับ เนื้อหายังไม่จบทำอย่างไรดีนะครับ ปกติแล้วถ้าเนื้อหาแบบยังไม่จบอย่างเงี้ยพี่จะแนะนำว่าให้หนึ่งก็คือให้น้องหาสรุปครับ ใช่ก็คือเนื้อหาจริงๆไม่ได้แล้วต้องเอาสรุปมาอ่านแหละครับจริงๆนะฮะและแน่นอนว่าการอ่านสรุปนั้นมันอาจจะไม่ครบทุกบทแล้วน้องๆนั่นหมายความว่าน้องจะต้องเลือกแล้วครับ ใช่ต้องเลือกเก็บบทที่เราพอทำคะแนนได้นะซึ่งบทที่เก็บคะแนนได้น้องแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถูกป่ะ เลือกเก็บบทที่เราพอที่จะทำคะแนนได้ครับ ใช่ทำคะแนนได้ ใช่ซึ่งเดี๋ยวมันจะอยู่ในเล่มหมากรุกนะครับใช่ว่าอันไหนออกหมากรุกอ่ะใช่น้องทักมาขอได้ฟรีใช่ว่าเก็บเนื้อหายังไงได้บ้างสรุปเลยนะอันที่1ถ้าไม่ทันมากๆเนื้อหายังไม่จบทำอย่างไรครับอัน step แรกก่อนเลยครับน้องจะต้องหาสรุปมาอ่านนะครับ ใช่สรุปมาอ่านนะ ให้เห็นภาพรวมให้มากที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นน้องจะต้องเจาะลงไปครับ ใช่เจาะในบทที่เราพอจะสู้ไหวครับบทที่พอทำคะแนนได้ที่น้องพอทำคะแนนได้อะ ใช่แล้วก็ข้ามวิชาเลยประมาณนั้นนั่นหมายความว่าบางบทที่แบบว่าเราแบบยังไม่ได้เก็บหรือว่าเราไม่ค่อยถนัดนะครับอันนี้เอาไว้หลังๆครับหมายความว่าไปวิชาอื่นนะแล้วก็เก็บไว้หลังๆถ้ามีเวลาค่อยมาเก็บทบทวนนะครับเก็บที่เหลือนะครับประมาณนั้นถ้ามีเวลาแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับประมาณนั้นเพราะนั้นเลือกบทที่เราเก็บคะแนนได้เช่น บทไหนที่เรารู้สึกใช้เวลาเยอะ นะครับแล้วก็ดูด้วยว่าเราลงทุนเวลาคุ้มไหมเพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรของน้องมากที่สุดก็คือเวลานั่นเองนะครับลองคำนึงด้วยว่าเวลาเราลงทุนในอ่าน1วันอ่าน2วันเนี่ยแล้วผลตอบแทนก็คือเกี่ยวในเรื่องของตัวคะแนนที่เราจะได้กลับมาเนี่ยมีความมากน้อยแค่ไหนนะครับประมาณนั้นอันนี้คือเดี๋ยวเล่มหมากรุกจะช่วยน้องได้นะครับอันที่1อันที่2ครับโจทย์ไม่ทำโจทย์จริงไม่ได้เลยเครียดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะน้องๆโจทย์จริงไม่ได้เลยเครียดเพราะว่าตอนที่พี่สอบแรกๆอ่ะตอนที่ฝึกโจทย์แรกๆพี่ก็ข้ามแหกเหมือนกันนะครับใช่เป็นเรื่องปกตินะครับสิ่งแรกก่อนเลยก็คือสิ่งที่น้องควรจะทำก็คือถ้าทำโจทย์จริงไม่ได้เลยอ่ะน้องจะต้องไปเรียนรู้จากเฉลยครับ ใช่ดูเฉลยแล้วก็ เรียนรู้ครับจริงๆเรียนรู้ว่ามันเฉลยยังไงใช้ก็คือมันเฉลยยังไงนะครับ มันใช้สูตรอะไร ประมาณนั้นเพราะว่าเวลาเราสอบจริงอ่ะในรอบต่อไปในรอบถัดไปนะครับหลักการคิดเนี่ยมันสามารถเอาไอ้พวกที่เราเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ทำข้อสอบได้นะครับมันเคยมีสิ่งที่เราเรียนรู้นั่นหมายความว่าเหมือนกับการฝึกวิทยายุทธของคนญี่ปุ่นนะครับ ประมาณนั้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของฝึกซามูไรในสมัยโบราณนะครับเขาบอกว่ามันมีคนคนหนึ่งครับ รับนี่พี่เล่าให้ฟังนะเพื่อให้น้องแบบดูเป็นไอเดียนะครับคือมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขามาขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งเขาเป็นอาจารย์ดาบซามูไรที่เก่งมากนะครับใช่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าประตูเนี่ยอาจารย์จะชอบแอบอยู่ข้างประตูแล้วก็เอาไม้ตีเขาทุกครั้งเลยนะครับทุกครั้งก็โดนตีตลอดเลยขับเข้ากับเข้าแล้วเขาก็ถามอาจารย์ตีทำไมอาจารย์ก็ไม่ตอบอะไรแล้วทุกครั้งเขาก็จะเข้ามาก็จะตีตีตีนะครับประมาณนั้นเขาโดนตีหลายรอบมากใช่แล้วหลังจากนั้นน่ะพอหลังจากโดนตีหลายรอบเขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ย แอบดูก่อนอาจารย์แอบอยู่หรือเปล่ามันก็จะมีบางครั้งที่อาจารย์แอบอยู่เขาก็ไม่กล้าเข้าใช่ป่ะแล้วอาจารย์ก็เดินไปเขาก็เดินเข้ามานะครับหลังจากนั้นเขาก็จะสังเกตดูทุกครั้งว่าเฮ้ยอาจารย์แอบอยู่ไหม นะครับเราจากนั้นก็จะโดนกับดักอื่นนะครับเล่นงานอาจารย์เขาจะพยายามหาสรรหากับดักอื่นๆมาหลอกล่อให้เขาระวังตัวมากขึ้นนะครับนั่น บทตรงนี้กำลังสอนอะไรแล้วบทตรงนี้กำลังสอนว่าครั้งแรกอ่ะ มันทำไม่ได้หรอกครับบอกเลย นะครั้งแรกทำไม่ได้เป็นเรื่องปกติครับนั่นหมายความว่าน้องจะต้องเรียนรู้ ใช่ว่าเฮ้ยครั้งแรกทำไม่ได้นะโจทย์จริงครั้งแรกทำไม่ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยครั้งต่อไปครั้งที่2เนี่ยเราจะได้ทำได้ไงครับประมาณนั้นนะฮะอาจจะยากนิดนึงครั้งที่2อาจจะประมาณครั้งที่3เริ่มคล่องมือนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องโจทย์หลายๆรอบนะครับรอบเดียวมันไม่รอดไงประมาณนั้นเพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่แบบเวลามันกระชั้นชิดอย่างเงี้ยครับโจทย์ไหนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองทำแล้วไม่ได้ดูเฉลยเลยครับเพื่ออะไรเพื่อเรียนรู้ว่าเขาเฉลยยังไงนะแล้วเราก็เรียนรู้พอเรามากลับมาทำอีกรอบเนี่ยเราจะได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาเราทำข้อสอบจริงอ่ะถามว่าข้อสอบจริงมันจะออกข้อสอบที่เราทำในวันนี้ป่ะตอบไม่นะมันก็ต้องเอาหลักการใช่ป่ะเวลาเราทำเราก็เอาหลักการไปประยุกต์ใช้นะครับนั่นแหละแล้วหลักการมันก็จะอยู่ในเฉลยนี่แหละครับประมาณนี้ตอบได้แล้วนะเพราะฉะนั้นทำโจทย์จริงไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับให้เราเรียนรู้จากมันอันที่2ครับเครียดจนทำอะไรไม่ถูกเลยอ่านก็ไม่เข้าหัวโอเค น้องๆครับเครียดจนทำอะไรไม่ถูกเลยอันนี้น้องจะต้องนั่งแบบนั่งพักก่อนเลยครับอันนี้เป็นพี่เคยเป็นใช่ตอนที่แบบว่าสอบที่มหาลัยแล้วแบบว่ามันเหลือเวลาอ่านเยอะมากแล้วเขานัดสอบแบบวันรุ่งขึ้นอีก 2-3 วันเนี่ยมันอ่านไม่ทันนั่นหมายความว่ามันจะต้องมีบางวิชาที่พี่ต้องยอมทิ้งไปอ่ะ เครียดตอนนั้น <laughs> ทำอะไรไม่ถูกให้น้องนั่งพักก่อนครับสงบจิตสงบใจแล้วเราก็ลองมาไล่ว่า ไทม์ไลน์ของเราอ่ะเหลือเวลาเท่าไหร่เวลา นะครับเรามีเนื้อหาอะไรอันนี้คือเนื้อหานะครับ ใช่เราพยายามเอาเนื้อหายัดเข้าไปในวันที่เหลือครับใช่แล้วถ้าแน่นอนว่าสิ่งที่น้องจะเจอก็คือมันเกินครับหมายความว่าไอ้เนื้อหาที่น้องยัดเนี่ยมันเกินคือวันมันมีอยู่แค่5วันยกตัวอย่างนะมันมีอยู่แค่5วันแล้วน้องยัดแล้วมันเกิน5วันอ่ะนั่นหมายความว่าน้องก็ต้องมาฝึกบริหารแล้วว่าเฮ้ยเราจะตัดอะไรออกเอาอะไรออกประมาณนั้นครับใช่เก็บเนื้อหาให้ดีที่สุดในส่วนที่เราถนัดนะครับประมาณนั้นอันนี้คือมันเป็นเทคนิคในเรื่องของการบริหารเวลานะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นพักก่อนแล้วเราก็สู้ใหม่ครับเหนื่อยก็พักนะแล้วก็สู้ใหม่แล้วก็ลองตั้งให้ดีที่สุดครับ สู้เท่าที่เราสู้ไหวนะประมาณนั้นเอาให้ดีที่สุดนะครับคีย์เลยก็คือให้น้องทำให้ดีที่สุดอะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้บอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยเราดีที่สุดแล้วนะฉันสุดๆของฉันแล้วอะได้ประมาณนี้โอเคนะครับอย่าแบบว่าเฮ้ยแบบฉันแบบไม่ได้พยายามดีที่สุดแล้วอะมันจะเสียใจภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเครียดจนทำอะไรไม่ถูกก็คือให้น้องนั่งพักก่อนแล้วลองแบบทบทวนนะครับเวลาที่เหลือกับสิ่งที่เราต้องอ่านมันมีอะไรที่เราจะต้องทำบ้างนะครับแล้วก็จัดตารางให้ดีประมาณนั้นนะต่อมาครับอันที่4ฝึกโจทย์เราใช้เวลามากกว่าที่คิดครับอันนี้ก็น้องหลายคนก็เป็นนะครับ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ฝึกโจทย์เราใช้เวลามากกว่าที่คิดนะครับน้องก็ต้องลองพิจารณาเลยว่าวิชาอะไรที่เราใช้เยอะ ใช้เยอะนะครับแล้วเราก็พยายามแบบว่ารวบรัดนะครับคำว่ารวบรัดเนี่ยทำได้ไหมทำได้ก็คืออันไหนที่น้องรู้สึกใช้เวลาเยอะน้องแบบว่าดูเฉลยนะครับอันที่สองก็คือเรียนรู้เลยว่ามันออกแนวนี้แนวนี้นะครับข้อไหนที่แบบรู้สึกว่ามันยากเกินไป ยากเกินไปใช้เวลาทำความเข้าใจนานครับ อันนี้น้องอาจจะต้องข้ามก่อนเลยครับ ใช่ข้ามเลย แน่นอนว่าสมมติว่าเวลาเราทำโจทย์ใช่ป่ะมันจะมีบางข้อที่แบบว่าอธิบายอ่านเฉลยแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วมันรู้สึกมันต้องใช้ความรู้เยอะกว่าจะตอบได้ครับ ก็แนะนำว่าไอ้ข้อนั้นอ่ะอาจจะมีอยู่ในโควต้าทิ้งของเรา ใช่ข้ามก่อน เก็บในตัวที่เราเก็บได้ก่อนนะครับ เก็บบทที่เราโอเคอยู่โอเคก่อน มันจะช่วยให้น้องแบบคุมเวลาได้กระชับเวลาได้นะครับ ประมาณนั้น ใช่ แล้วอีกอันนึงอีกเทคนิคนึงไอ้ตรงนี้นั่นคือน้องจะต้องตั้ง deadline ครับ ใช่ deadline ว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ย เราเก็บภายในเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้ามันเกินเรายังอนุโลมได้อีกเท่าไหร่แต่ถ้ามันเกินนี้ต้องตัดแล้วครับเท่าไหร่เท่านั้นต้องตัดแล้วเดี๋ยววิชาอื่นไม่ทันประมาณนี้เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะใช่ข้อ5ครับเพิ่งสอบที่โรงเรียนเสร็จไม่รู้จะเริ่มอย่างไรดีนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยน้องจะใช้สูตรของใครสูตรเด็กทั่วไปหรือว่าสูตรของพี่อ่ะ <laughs> โอเคนะปกติแล้วถ้ามันเหลือใช่ไหมครับมันก็จะแบ่งพี่จะชอบแบ่งเป็น5หลอดนะครับอ่ะก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัส ใช่ไหมครับศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์โอเคนะสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือน้องจะเหลือประมาณสัก2หลอดใช่ไหมถ้าน้องเจอคลิปพี่ในสัปดาห์นี้แต่ถ้าเจอคลิปพี่ในสัปดาห์หน้าก็จะเหลือแค่หลอดเดียวถูกปะแล้วอันนี้ก็จะชอบแล้วใช่ไหม8-9 มีนา ไวโคตรไวมากโอเคนะอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับถ้าน้องเหลือ2หลอดเจอในนี้พี่น่าจะลงวันจันทร์น่าจะทันใช่สิ่งแรกก่อนเลยพี่อยากให้เราโจทย์ก่อนนะครับประมาณนั้นใช่โจทย์ก่อนเลยนะใช่นะครับอันนี้คือน้องที่แบบลุยโจทย์ไหวนะลุยโจทย์ก่อนเลยนะครับแล้วก็5วันสัปดาห์หน้าอันนี้ก็คือทบทวนเก็บตกบทที่เราไม่แม่นนะครับแล้วก็อาจจะลุยโจทย์เพิ่มด้วยนะครับกับน้องที่ยังเนื้อหาไม่จบก็เก็บเนื้อหาครับประมาณนั้นใช่ให้ถึงวันศุกร์นะ ให้ถึงวันศุกร์อันนี้คืออย่างช้าเลยนะให้ถึงวันศุกร์เก็บเนื้อหาให้หมดก่อนนะครับใช่แล้วก็อาจจะอนุโลมจริงๆเสาร์อาทิตย์ไม่ควรแล้วนะควรจะเก็บให้ได้มากที่สุดวันศุกร์นะครับเพราะว่าตอนนี้น้องหยุดทั้งวันทุกวันแล้วใช่ไหมใช่เสาร์อาทิตย์ก็โอเคถ้าน้องคนไหนที่มันไม่ได้จริงๆก็เก็บเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันจันทร์ก็คือสัปดาห์หน้าก็จะเหลือ5วันสุดท้ายโจทย์แรกๆครับประมาณนั้นใช่ถ้าไม่ทันโจทย์อะของพี่จะมีคอร์สเร่งจบใน 3-5 วันซึ่งปกติเด็กน้อยก็จะชอบลงพี่ช่วงประมาณ5วันสุดท้ายอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนั้นประมาณสัปดาห์สุดท้ายอยู่แล้วนะครับเอาไปกอใช่ก็กอดูเอาเลยนะครับอ่ะหนูได้ซิ่วใหม่แน่ๆเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยน้องๆสู้ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง นะครับประมาณนี้บางทีน้องอาจจะไม่ได้ต้องซิ่วใหม่ก็ได้นะครับอาจจะติดคณะที่เอ้ยโอเค คณะที่แบบว่าชอบลองลงมาก็ได้นะครับชอบลองลงมาอย่างเงี้ย ลองลงมาประมาณนั้นนะครับอาจจะได้เหมือนกันใช่อาจจะไม่ได้ซิ่วใหม่นะครับหรือถ้าแบบว่าไหนๆที่แบบว่าเราคิดว่าเราจะซิ่วใหม่อยู่แล้วก็ใช้อีกแผนหนึ่งครับพี่จะเรียกว่ามันคือแผนต่อยอดนะครับ อันนี้จะช่วยให้น้องแบบว่า แบ่งเบาความเครียดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แผนต่อยอดคือยังไงแผนต่อยอดก็คือสมมติว่าน้องสอบใช่ไหมครับปีนี้น้องสอบแต่ว่าน้องรู้สึกเตรียมตัวไม่ดีเลยครับน้องอ่านให้มากที่สุดครับสิ่งที่น้องสอบในวันนี้เนี่ยใช่ทำให้ดีที่สุดนะสอบในวันนี้นะครับแล้วก็เรียนรู้ว่าที่เราสอบวันนี้เนี่ย เราพลาดอะไรไปบ้างครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีจุดพลาดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราอ่านไม่ครบใช่ปะพลาดอยู่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นสอบเสร็จปุ๊บให้น้องมานั่ง list ครับว่าจุดพลาดของเราคืออะไรแล้วไหนๆน้องก็วางแผนที่จะสอบใหม่อยู่แล้วใช่ไหมใช่เอาสิ่งที่น้องพลาดตัวนี้ครับมาต่อยอดครับ สอบปีหน้าครับ มันมีคนที่ทำแบบนี้จริง แล้วก็สอบติดปีหน้าแบบติดหมอเลยนะ เยอะนะครับ แล้วก็ติดเภสัชก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือปีนี้แบบไม่ได้แบบไม่ทันจริงๆพี่แบบงานโรงเรียนเยอะมาก แล้วเขาก็โอเคทำสูตรนี้ก็คือทำให้ดีที่สุดแหละ ถึงแม้ว่ารู้ว่ามันอาจจะไม่ได้ แต่ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็เรียนรู้ที่เขาสอบในปีนี้นะ แล้วหลังจากนั้นปีหน้าเนี่ยก็เอาให้เต็มที่เลยครับ ตรงไหนที่เป็นรอยรั่วของเราครับ ใช่ ไอช่วงเวลาที่ 1 ปีที่เขาจะต้องอ่านนะ ก็อ่านเต็มที่ครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 สูตรใช่ป่ะ ก็คืออยู่บ้านอ่านกับเรียนไปซิ่วไปนะ ส่วนใหญ่น้องที่เรียนไปซิ่วไปจะติดคณะดีๆนะครับ เช่นพี่เคยเจอเด็กเช่นน้องอยากสอบหมอแต่ว่าน้องติดเภสัชอย่างเงี้ย แล้วหรือน้องอยากติดหมอแต่ว่าน้องติดทันตแพทย์เงี้ย ประมาณนั้น มีเหมือนกัน หรือน้องอยากติดหมอแต่ว่าก็คือติดหมอต่างจังหวัดนะ แต่ว่าไม่เอาแล้วก็ยอมอยู่บ้านใหม่ แล้วก็ซิ่วเพื่อจะเอาหมอในกรุงเทพก็มีเหมือนกันเว้ยเฮ้ยประมาณนั้นมันแล้วแต่หลากหลายนะ เพราะว่าน้องแต่ละคนเขาจะมีเหตุผลไม่เหมือนกัน โอเคนะ ก็สูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ ประมาณนั้น ใช่ ไหนๆเราจะสอบใหม่แล้วก็เอาตามนี้เลย แต่ถ้าน้องคนไหนที่แบบไม่สอบแล้ว ปีนี้จบทีเดียวจบทำให้ดีที่สุดครับ ได้เท่าไหนเท่านั้นประมาณนั้นนะครับ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้พยายามดีที่สุดแล้ว โอเคนะ โอ้โหคำถาม ยาวยาวยาวโอเคมาต่อครับ ยังไม่จบน้องๆเล่มหมากรุกครับ แนวข้อสอบ A level นะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือ แต่ละวิชาออกกี่ข้อข้อออกข้อละกี่คะแนน อันนี้ก็แจกฟรีนะไปขอได้นะครับ สอบกี่นาทีบทไหนออกมากระดับความยากนะครับ โอเคนะ น้องคนไหนที่เป็นเด็ก 69เนี่ยพี่เห็นมาแอบดูหลายคนละ แอบดูคลิปของพี่ที่เป็นของพี่เด็ก 68เนี่ยก็เริ่มตื่นตัวเยอะนะ เดี๋ยวน้องเด็ก 69 หรือว่าเด็ก 70เนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปแยกให้นะครับ ประมาณนั้นโอเคนะ เห็นน้องแบบตื่นเต้นตื่นเต้นกันมากตื่นโอเค ก็ดีแล้วเป็นสิ่งที่ตื่นตัวนะครับ ประมาณ 1 ปีเราจะได้แบบเรียนรู้ว่าพี่เขาจะต้องวางแผนยังไงบ้างอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นบทที่เราควรจะเก็บนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลงรายละเอียดว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไป